นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Walking Dead Daryl Dixon ภาคแยกของ The Walking Dead เรื่องราวของแดริลที่พบว่าตัวของเขานั้นก็ฟื้นตื่นขึ้นมาและต้องหลงอยู่ในดินแดนแปลกถิ่นแถมตัวของเขาก็ต้องกลายเป็นคนแปลกหน้าที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังท่ามกลางฝูงซอมบี้อันโหดเหี้ยมเพื่อพยายามมีชีวิตรอดอยู่ต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้วหลังที่โลลองถูกพวกลูกน้องของควินจับตัวกลับไปจึงทำให้ทางด้านอิซาเบลกับแดริลพวกเขาก็ต้องร่วมมือกับลูเพื่อที่บุกเข้าไปที่ด้านในพร้อมกับเอาตัวของโลลองนั้นคืนมาและในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำมาได้สำเร็จเรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหนไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 5 หลังที่แดริลพาโลลองล่องเรือเพื่อที่หนีกองกำลังเจเน็ตตามคำขอร้องของทางด้านอิซาเบลซึ่งระหว่างทางนั้นเขาก็พูดถามกับแดริลไป ว่าตัวของนายนั้นเดินทางมาไกลถึงฝรั่งเศสได้ยังไงกัน จึงทำให้แดริลเขาก็เลยย้อนนึกถึงอดีตตอนที่เขาก็ยังอยู่ที่อเมริกาว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นในขณะที่เขาก็กำลังเดินเข็นมอเตอร์ไซค์เดินไปตามทางเขาก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งก่อนที่แดริลจะขอชายคนนี้ติดรถเพื่อเดินทางเข้าไปที่ด้านในเมืองที่มันก็มีแต่พวกคนขับรถบรรทุกพร้อมกับเรียกให้พวกเขานั้นมานั่งรวมตัวกันเพื่อมอบหมายงานบางอย่างให้ซึ่งงานที่พวกเขาต้องทำนั้นนั่นก็คือการจับพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านในป่านั้นกลับมาพร้อมกับใส่อุปกรณ์ปิดปากพวกมันก่อนที่ยัดพวกซอมบี้พวกนี้ใส่ไว้ที่ด้านในตู้คอนเทนเนอร์ของรถบรรทุกและหลังที่แดริลเขาก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าแค่เขาคนเดียวเท่านั้นก็สามารถจับพวกซอมบี้พวกนี้กลับมาได้มากถึง7ตัวเพื่อพวกมันนั้นมาแลกกับน้ำมันเชื้อเพลิงตามที่เขาต้องการและพอทุกคนเห็นฝีมือของแดริลจึงนำไปทางด้านเด็กหนุ่มหน้ามนคนหนึ่งเขาก็เดินเข้ามาหาแดริลพร้อมกับพูดบอกกับแดริลไปว่าทำยังไงผมถึงจะเก่งและสามารถจับซอมบี้พวกนี้ได้จำนวนเยอะๆเหมือนกับคุณบ้างก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันหลังจากที่อิซาเบลยอมกลับมาหาควินจึงทำให้เขาก็เลยพาเธอมายังปราสาทหลังใหญ่หลังหนึ่งก่อนที่เขาจะพูดบอกอิซาเบลไปว่าฉันก็อยากให้เธออยู่และก็พักผ่อนที่นี่ให้เต็มที่ตอนที่ฉันออกไปทำงานที่ด้านนอกและถ้าหากเธอยอมทำตามข้อตกลงของฉัน ฉันก็รับรองว่าโลลองเขาก็จะออกไปจากเมืองเมืองนี้ได้อย่างปลอดภัยส่วนตอนนี้ทางฝั่งของคนเรือพอพวกเขาขึ้นฝั่งเพื่อจับปลามากินเป็นมื้อเย็นก่อนที่ค่ำคืนนี้พวกเขาก็จะพักค้างคืนกันที่นี่พร้อมกับแขวนอุปกรณ์พวกกระป๋องเอาไว้เพื่อจะได้รู้ตัวตอนที่พวกซอมบี้พวกนี้มันเดินผ่านเข้ามาใกล้ และหลังที่คนเรือกับแดริลพูดคุยได้อยู่สักพักชายคนนี้ก็พูดบอกกับแดริลไปว่าทุกท่าเรือแถวนี้ทางด้านเจเน็ตเธอก็คุมมันเอาไว้หมดแล้วแต่คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะทางด้านผู้นำของเราเขาก็ช่วยหาทางพาคุณออกไปจากสถานที่แห่งนี้เองก่อนที่ภาพจะย้อนกลับมาที่อดีตอีกครั้งซึ่งเด็กหนุ่มที่ยังอ่อนประสบการณ์คนนี้เขาก็ยังตามตื้อฝั่งของพวกคนขับรถบรรทุกไว้ช่วยเหลือเขาบ้างเพราะคนอื่นๆเขาก็ทำการแท็กทีมจับคู่ในการออกไปตามจับซอมบี้แต่กลับกันเด็กหนุ่มคนนี้เขาก็ไม่มีใครเอาเลยต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวและก็เดียวดายและพอแดริลเห็นว่าชายกลุ่มนี้ต่างก็พยายามพูดจาดูถูกเด็กหนุ่มคนนี้ต่างๆนานาจึงทำให้เขาก็เลยเข้ามาพูดคุยพร้อมกับช่วยสอนทักษะต่างๆเพื่อช่วยเขานั้นสามารถหาเชื้อเพลิงหรือน้ำมันกลับไปให้ครอบครัวของแฟนสาวที่ตอนนี้เธอก็ถูกพ่อขังเอาไว้ไม่ต่างกับนักโทษและเด็กหนุ่มคนนี้ก็ยังพูดบอกกับแดริลอีกว่าหลังจากที่ฉันได้น้ำมันฉันก็จะเอามันไปให้ และพอฉันเอาไปให้ครอบครัวของเธอเสร็จฉันก็จะได้พาเธอเดินทางไปที่แคลิฟอร์เนียและหลังที่แดริลสอนเด็กหนุ่มคนนี้ทำการผ่าท่อนฟืนเสร็จแล้วเขาก็เดินเข้ามาขอใช้วิทยุเพื่อพยายามติดต่อหาคนในกลุ่มของเขาซึ่งคนคนนั้นเธอคือแครอลก่อนที่แดริลเขาจะพูดถามแครอลไปว่าเป็นยังไงบ้างเธอสบายดีหรือเปล่า และเขาก็ยังพูดบอกกับเธออีกวันหลังจากที่ฉันสามารถรวบรวมเชื้อเพลิงได้มากพอฉันก็จะรีบกลับไปหาเธอแต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันผ่านวิทยุสื่อสารกันอยู่นั้นก่อนที่สัญญาณมันจะตัดไปแดริลเขาก็ได้ยินเสียงพูดบอกจากแครอลว่าคนพวกนั้นมันกำลังมา และภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันหลังที่มื้อค่ำของคืนวันนี้ทางฝั่งของควินเขาก็ให้มาลีแม่บ้านของเขาเตรียมอาหารชุดใหญ่มาให้กับทางด้านอิซาเบลและหลังที่เธอกินมื้อค่ำเสร็จอิซาเบลเธอก็กะจะพาทางด้านควินพามาที่เตียงนอนพร้อมกับพยายามยั่วทำให้เขาเคลิ้มเพื่อหวังจะใช้ของแหลมที่เธอเตรียมเอาไว้ใช้มันทำการฆ่าปิดจ็อบเขาแต่จู่ๆเธอก็กลับเปลี่ยนใจ ส่วนตอนนี้ทางฝั่งของแดริลในขณะที่ทุกคนก็กำลังนอนหลับกันอยู่นั้นมันก็กลับมีซอมบี้ตัวหนึ่งเดินโผล่เข้ามาที่ด้านในที่พักของพวกเขา จึงทำให้แดริลก็เลยต้องรีบลุกขึ้นมาทำการจัดการปิดจ็อบพวกมันที่หัวและพอเขาออกมาที่ด้านนอกเขาก็พบว่าคนเรือที่พาเขากระโลงลองมาเขากลับถูกพวกซอมบี้พวกนี้โจมตีจนตัวของเขาก็บาดเจ็บสาหัสและชายคนนี้ก็เลยพูดบอกกับแดริลไป ว่าตอนนี้ฉันก็ติดเชื้อแล้วก่อนที่เขาจะยื่นนาฬิกาที่มันก็เป็นของผู้นำกลุ่มของเขาเพื่อให้แดริลนั้นรีบพาทางด้านโลลองเดินทางไปตามสถานที่ที่มันก็อยู่ในรูปนี้พร้อมกับล่องเรือตามแม่น้ำเส้นนี้ไปก่อนที่เช้าวันต่อมาหลังที่แดริลช่วยจัดการให้คนเรือคนนี้ตายจากไปอย่างสงบแล้วและหลังที่เขาทำการขุดหลุมฝังร่างของคนเรือคนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็เลยรีบออกเดินทางกันต่อตามเส้นทางที่เขาได้พูดบอกเอาไว้ก่อนตายแต่พอทางด้านแดริลเดินกลับมาในจุดที่ผูกเรือเอาไว้เขาก็กลับพบว่าเชือกที่ผูกไว้มันกลับมีใครบางคนตัดมันขาด และพอเขารู้ว่ามันก็เป็นฝีมือของทางด้านโลลองที่เขาก็เป็นคนตัดมันจึงทำให้แดริลเลยพูดตะคอกใส่โลลองแบบชุดใหญ่ว่าเราจะทำยังไงกันต่อบอกฉันทีว่าทำไมเธอถึงได้ทำเรื่องโง่ๆแบบนี้และพอทางด้านโลลองพูดตอบกลับแดริลไปว่าถ้าหากคุณพาผมไปถึงที่นั่นแล้วคุณก็จะไปจากผมอีกคนหนึ่งเพราะทุกคนที่ผมแคร์พวกเขาก็มักจะทิ้งผมไปเสมอ และที่ผมทำแบบนั้นผมก็แค่ไม่อยากอยู่ตัวคนเดียวอีก ซึ่งโลลองพูดไปเขาก็น้ำตาคลอเบ้าไปและพอแดริลได้ยินเหตุผลจากปากของโลลองแบบนี้จึงทำให้เขาก็เลยรีบดึงโลลองเข้ามากอดพร้อมกับพูดขอโทษในสิ่งที่เขาก็เพิ่งพูดตะคอกใส่ไป ก่อนที่ภาพจะตัดไปที่เช้าวันต่อมาหลังจากที่แม่บ้านของควินเอาออมเล็ตเดินมาเสิร์ฟให้เป็นมื้อเช้าให้กับด้านอิซาเบลพร้อมกับทิ้งข้อความที่เป็นกระดาษวางเอาไว้และพูดบอกอิซาเบลไป ว่าเพื่อนสนิทของคุณก็อยากให้คุณทานมื้อเช้านี้และหลังที่แดริลพาโลลองออกเดินเท้าทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงรถที่กำลังขับมุ่งหน้าตรงมาที่เส้นทางที่พวกเขาอยู่จึงทำให้แดริลก็เลยรีบส่งนาฬิกาที่ทางด้านคนเรือให้พร้อมกับพูดบอกกับโลลองไปว่านายต้องเดินทางไปสถานที่ที่มันก็อยู่ในรูปนี้และเดี๋ยวฉันจะหาทางถ่วงเวลาจากคนพวกนี้ให้เองซึ่งกลุ่มคนที่ขับรถมานั้นพวกเขาต่างก็มีอาวุธครบมือจนท้ายที่สุดแล้วแดริลเขาก็ถูกพวกมันจับและพอโลลองเห็นว่าพวกทหารรับจ้างพวกนี้ก็กำลังทำการฆ่าปิดจ็อบทางด้านแดริลจึงทำให้เขาตัดสินใจที่เดินออกมามอบตัวส่วนตอนนี้ทางฝั่งของควินหลังที่เขาก็หาชุดพร้อมกับเครื่องประดับสุดหรูเอามาให้กับอิซาเบลสวมใส่ก่อนที่จะพาเธอนั้นมาร่วมงานเลี้ยงของมาดามเจเน็ต และหลังที่ทหารรับจ้างของเธอพาพวกเขาให้เดินลงมาดูอะไรบางอย่างและพอควินรู้ว่าเขาก็ถูกชู้รักของเขาอย่างทางด้านแอนนาหักหลังเพราะเธอนั่นล่ะที่ให้ข้อมูลของแดริลและโลลองแถมเธอก็ยังพูดบอกกับเจเน็ตอีกว่าควินเขาก็รู้เห็นทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องการหลบหนีของชาวอเมริกัน แต่เขาก็ไม่ได้พูดบอกความจริงทั้งหมดนี้ให้กับคุณ จึงทำให้ท้ายสุดแล้ว ควินเขาก็เลยถูกจับมาขังอยู่ภายในห้องขังใต้ดินที่อยู่ติดกับห้องขังของแดริลและหลังที่อิซาเบลได้เจอหน้าของโลลอง จึงทำให้เจเน็ตก็เลยพูดบอกอิซาเบลไปว่าเด็กคนนี้ใช่ไหมที่พวกคุณต่างก็คิดว่าเขาก็พิเศษและก็แตกต่างก่อนที่เจเน็ตจะพูดบอกกับโลลองไปว่าต่อจากนี้ไปเธอก็ต้องทำตามทุกอย่างตามคำสั่งของฉัน ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่อดีตซึ่งหลังที่แดริลได้พูดคุยแครอแล้วเช้าวันต่อมาพอเขาพบว่าเด็กหนุ่มที่เขาก็เพิ่งพูดคุยด้วยเมื่อคืนนั้น เขาก็กลับตายที่ด้านในป่าเพราะชายจากกลุ่มรถบรรทุกพวกนี้พวกเขาก็ไม่ยอมช่วยเหลือจึงทำให้แดริลก็ตัดสินใจสาวหมัดใส่หน้าของชายคนนี้แบบเต็มแรง จึงทำให้พวกเขาทั้งสองคนก็เลยถูกจับและส่งตัวให้ขึ้นไปที่ด้านบนเรือสินค้าที่มันก็เป็นเหมือนห้องขังที่เต็มไปด้วยกรงขังที่ขังพวกซอมบี้เอาไว้และหลังที่พวกเขาถูกจับมา พร้อมกับถูกจับแยกขังเอาไว้ในห้องขังอีกห้องหนึ่ง และพอแดริลเห็นว่าทุกคนที่ถูกขังอยู่ภายในห้องขังนี้ต่างก็จะค่อยถูกจับพร้อมกับโยนลงไปให้พวกซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างนั้นหม่ำกินเป็นอาหารซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้จึงทำให้เขาก็เลยร่วมมือกับชายที่อยู่ในห้องขังอีกคนแกล้งทำเป็นอ้วกเป็นเลือดเพื่อให้พวกเขานั้นยอมเปิดประตูเพื่อลากทางด้านแดริลออกมาและในขณะที่คนกลุ่มนี้ก็กำลังโยนแดริลให้พวกซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างหม่ำเขาก็เลยใช้จังหวะนี้จัดการฆ่าพวกอ่อนหัดพวกนี้ทุกคนก่อนที่โยนพวกเขาลงไปที่ด้านล่างและค่อยปล่อยพวกซอมบี้ถูกขังให้พวกมันเดินเพ่นพ่านสร้างความวุ่นวายในเรือส่งสินค้าลำนี้และเท่านั้นยังไม่พอหลังที่แดริลตัดสินใจรีบหนีขึ้นมาที่ชั้นบนสุดของเรือเพื่อพยายามใช้เรือฉุกเฉินหนีออกไปจากเรือซอมบี้ลำนี้ซะแต่ทันใดนั้นมันกลับมีซอมบี้ตัวหนึ่งที่มันก็ดูแตกต่างวิ่งขึ้นมาที่ด้านบนบันไดตรงจุดบริเวณที่พวกเขานั้นยืนอยู่ด้วยความรวดเร็วก่อนที่เจ้าซอมบี้สายโหดตัวนี้มันจะโจมตีชายที่แดริลช่วยมาจนเขาก็ต้องตายไปในที่สุดก่อนที่ภาพไปตัดกลับมาที่ปัจจุบันซึ่งหลังที่เจเน็ตจับตัวทางด้านแดริลคนที่เคยก่อความวุ่นวายภายในเรือซอมบี้ของเธอจึงทำให้ครั้งนี้เธอก็เลยคิดที่จะแสดงโชว์โดยการเรียกให้ผู้สนับสนุนให้มารวมตัวกันดูการต่อสู้ระหว่างคนกับซอมบี้สายโหดก่อนที่เธอจะให้พวกทหารพาแดริลเดินเข้าไปที่ด้านในลานประลองพร้อมกับให้อาวุธเป็นขวานให้กับแดริลไป1ชิ้นเพื่อเป็นการลงโทษสำหรับคนที่กล้าคิดลองดีกับเธอแถมการต่อสู้ในครั้งนี้พวกเขาก็ยังยิงสารกระตุ้นบางอย่างให้กับซอมบี้สายโหดเพื่อทำการเพิ่มพลังและเพิ่มความบ้าคลั่งให้กับมันจึงทำให้แดริลเขาก็เลยไม่มีทางเลือกก็เลยต้องตัดสินใจที่จะงัดความโหดดิบเถื่อนที่เขามีเพื่อทำการบู๊ต่อสู้กับซอมบี้สายพันธุ์โหดตัวนี้ จนกว่าว่ามันจะมีใครที่ตายกันไปข้างหนึ่ง และตอนที่ 5 ของ The Walking Dead Daryl Dixon ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยล่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ